สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกท่านค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณในไลน์ค่ะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนิเคอินะคะทุกคนเช้าบ่ายวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ก่อนคำนวณค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะทุกคน ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะใจจะพาไปดูวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะทุกคนค่ะเข้าหรือหลุดนะคะพี่น้องไปเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะทุกคนจะให้เด่นรอบเช้าสามและสองนะคะทุกคนขารอบบ่ายแปดและเจ็ดนะคะรอบเช้าบนมาแปด แปด แปดล่างหนึ่ง สองนะคะทุกคนเด่นแยกมาสองนะคะเด่นประจำวันมาสอง รอบบ่ายจะให้แปดและเจ็ดบนมาห้า หก สี่ล่างแปด แปดนะคะทุกคนแปด แปดมาอีกหนึ่งรอบแปดมาสองเด้งนะคะคู่แปด แปดเจไม่ได้จับให้นะคะทุกคน แปดมาสองเด้งเด้อพี่น้องเด้อถ้าวิ่งลูดนะคะทุกคนค่ะตอนแรกว่าจะไม่ได้ทำนะคะวันที่ยี่สิบสองนะคะพี่น้อง เจเข้างานตอนเช้าเราเลิกบ่ายนะคะทุกคนก็เลยเหนื่อยนะคะทุกคนว่าจะไม่ทำแต่ว่าก็กลัว เอฟ ซี ทุกท่านรอนะคะทุกคนก็เลยได้ทำเหมือนเดิมนะคะพี่น้อง แต่ว่าถ้ามือใดเมื่อยได้แท้บ่ไหวแท้ๆก็คงจะไม่ได้ทำนะคะทุกคนก็คงได้หยุดนะคะพี่น้องถ้ามือใดใจหยุดก็แสดงว่า ใจเมื่อยเด้อพี่น้องเด้อเด่นรอบเช้านะคะอยู่ที่หกและห้านะคะวันที่ยี่สิบสองนะคะทุกคน หกศูนย์ หกเก้า หกแปด หกสามหกสอง หกหนึ่งค่ะห้านะคะห้าหก ห้าศูนย์ห้าเก้า ห้าแปด ห้าสาม ห้าหนึ่งค่ะทุกคน เด่นรอบบ่ายนะคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ศูนย์และเก้าค่ะศูนย์นะคะศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เก้านะคะเก้าค่ะเก้าหก เก้าห้า เก้าสาม เก้าแปด เก้าสี่ เก้าหนึ่งจ้าประมาณนี้นะคะทุกคนมาดูนะคะมาดูคู่ตัวเด่นนะคะหกห้าศูนย์เก้าค่ะสำหรับคู่ตัวเด่นนี้นะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกคนถ้าใครไม่ชอบคู่ตัวเด่นก็รอดูท้ายคลิปนะคะใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้นะคะหกห้าศูนย์เก้าค่ะ หกศูนย์หกเก้านะคะทุกคนห้าก็ห้าหกห้าศูนย์ห้าเก้านะคะทุกคน ศูนย์รอบบ่ายนะคะศูนย์หกศูนย์ห้าศูนย์เก้า เก้าค่ะเก้าหกเก้าห้านะคะทุกคนมาดูนะคะเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่เลขสามและเลขแปดนะคะทุกคนเบิ้ลประจำวันคือสามสามนะคะพี่น้อง มาดูนะคะทุกคนค่ะหกนะคะหกสามหกแปดพี่น้องคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะวันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่นค่ะทุกคนห้านะคะห้าสามห้าแปดค่ะทุกคน รอบบ่ายนะคะศูนย์และเก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ แปดค่ะทุกคนค่ะ เก้าค่ะเก้าสามเก้าแปดค่ะพี่น้อง ประมาณนี้นะคะชอบหรือเปล่าคะทุกคนชอบก็ตามนะคะไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะทุกคนค่ะสถิติ มีเข้ามีหลุดนะคะถ้าใครชอบใจก็ฝากกดไลค์นะคะทุกคน กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ด้วยนะคะทุกคนค่ะแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะทุกคนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสุขๆมันๆเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีจ้า